ลองหัดทำดูเพื่อนๆที่กำลังจะขายก๋วยเตี๋ยวไปทำเนื้อตุ๋น หมูตุ๋นไก่ตุ๋นเป็ดตุ๋นแพะตุ๋นแกะตุ๋นทำได้ทุกอย่าง สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะมีคลิปดีๆมาแนะนำเพื่อนๆจะพาเพื่อนๆทำเนื้อตุ๋น เพื่อนๆที่กำลังฝึกแล้วฝึกอีกลองทำตามผมดูนะครับคนที่อยากจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวบางคนก็ ลองทำน้ำซุปที่บ้าน ฝึกแล้วฝึกอีกอยู่มาวันนี้ผมจะพาทำเนื้อตุ๋นง่ายๆครับ ที่ซื้อ ซอสไปแล้วตัวเนี้ย มาดูเปิดดูผมจะส่งในกล่องเคอรี่ลักษณะเคอรี่เป็นอย่างเงี้ยครับผมจ่ายหน้าซองไปส่งไป มันจะมีอะไรบ้างข้างในเพื่อนๆแกะดู ทำไม่ยากครับทำง่ายๆอยู่บ้านบางคนลองแล้วลองอีกลองผิดลองถูกดู มันก็ยังไม่เข้ายังไม่อร่อยผมแนะนำให้ลองใช้ตัวนี้นะครับ ลองใช้ซอสแตกซิกดู ผมก็จะแถมเครื่องเทศให้เปิดมาจะเป็นลักษณะแบบนี้ มีลักษณะแบบนี้เปิดออกมาผมก็จะซีนมา ครับเป็นกล่อง ขวดนี้จะ2ลิตร 2,000 ml นะ 2,000 ml 290 บาทค่าส่งต่างจังหวัด90 บาท ในกรุงเทพ75 บาทนะโอเคมีซอสแล้วมีอะไรอีก จะมีเครื่องเทศ ไอตัวที่ผมไม่ได้แถมไปมีอะไรบ้าง จะมีตัวนี้ครับ กระเทียม กับรากผักชีตัวนี้รากผักชีแบบนี้แหละเพราะมันเป็นของสดนะผมจะแถมไปแล้วมันเป็นเชื้อรา กับขาแกเราด้วยแหละเครื่องเทศผมมีแค่นี้วิธีการทำง่ายๆอยู่บ้าน ฝึกแล้วฝึกอีกไม่เข้าล็อกสักทีไม่เข้าเป้าสักทีลองดูลองทำตามผมดูครับใช้หม้อไฟฟ้าก็ตุ๋นได้ผมจะพาใช้หม้อหุงข้าวตุ๋นดู หม้อหุงข้าวมันจะมีอยู่แล้วบอกจำนวนลิตรอยู่แล้วเนาะเนี่ยจำนวนลิตรมันจะมีบอกอยู่นะ ผมจะมีเนื้ออยู่เนื้อ3ชั้น ให้ใช้เนื้อ3ชั้นหรือจะใช้เนื้อน่องลายเนื้อปอกคอเนื้ออะไรก็ว่าไปจะตุ๋นอยากกินอะไรตุ๋นไปเถอะอยากกินเป็ดกินไก่ก็ตุ๋นไปเถอะตุ๋นได้ทุกอย่างนี่ผมจะใช้เนื้อ3ชั้น อ้าวขั้นแรกเลยผมจะเติมน้ำเปล่าก่อน อันนี้ปริมาณ1ลิตรนะเพื่อนๆปริมาณ1ลิตรนะ 1,000 ml นะเห็นนะเห็นชัดเนาะโอเค จะตักให้เลย เทลงไปแล้วครับเนี่ยเทลงไปในหม้อไฟฟ้าเลย นี่1ลิตร โอเคผมทำ5ลิตร5ลิตรผมก็จะใส่ซอสละ ใส่ให้เพื่อนๆดูก่อนในซอสแกะแล้วเนี่ยลองทำดูที่บ้านไม่ยากได้ถ้าได้นี่ไปละได้ซอสไปละ ผมจะใส่ซอสน้ำ10ลิตรตัวนี้นะถ้าเป็นน้ำ10ลิตรจะใส่ซอส1ลิตรอันนี้น้ำ5ลิตรผมก็จะใส่ซอสแค่ครึ่งลิตร คือ1ต่อ10ง่ายๆเพื่อน1ต่อ10อันนี้ผมใส่แค่5ลิตรผมก็จะใส่แค่500มิลลิลิตร เทลงไปเลย ไม่ต้องไปใส่น้ำมันหอยไม่ต้องไปใส่ น้ำตาลกรวดไม่ต้องไปใส่รสดีชูรส แล้วก็อะไรอะฝาเขียวฝาแดงอะไรไม่ต้องไปใส่ ครับ ทุกอย่างมันครบรสอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับเพื่อนๆเขาปรุงมาได้ดีมากเลย ผมก็จะใส่ซอสไปเลย เทเข้าไปเลย ครับผม เครื่องเทศ ที่ให้มา ในห่อผ้าขาวบาง แล้วเครื่องเทศตัวนี้ ผมให้ไปน้ำ5 ลิตรจะเยอะไปนะเพื่อนๆอย่าไปใส่หมดนะ มันจะฉุนผมให้ไปมันใส่ได้20 ลิตรเลยนะ ใส่มันทั้ง2กิ่งพอแล้วก็ ข่าแห้งใส่ไปหญ้าหอม เนี่ยผมให้ไปถ้าทำน้ำ5 ลิตรแบ่งใส่ <coughs> ไม่ต้องไปใส่เยอะ เรื่องเครื่องเทศเนี่ยตัวนี้เหมือนกันแบ่งออกหน่อยก็ได้นะแบ่งออกหน่อยก็ได้มันเพราะมันเยอะมันจะฉุนนะเอางี้ผมใส่ให้เพื่อนๆดูก่อน <coughs> ใส่ลงไปเลย ต่อไป มันจะมีรากผักชี น้ำ5 ลิตรเนี่ย ผมจะพาเพื่อนๆทำแบบนี้ <coughs> รากผักชีผมหั่นแล้วนะ หั่นมาแล้วรากผักชี3ต้นเพื่อนๆต้นแบบนี้3ต้น 3-4 ต้น ใส่ลงไปเลย <coughs> ใส่ลงไปแล้วแล้วก็กระเทียม สัก2ช้อนก็ได้2ช้อนนี่ประมาณ2ช้อนนะกระเทียม2ช้อนช้อนกินข้าวเรานี่แหละเทลงไปเลย แล้วก็พริกไทยประมาณสัก ช้อนหนึ่ง เนี่ย จริงๆไม่ต้องใส่หมดหรอกใส่สักครึ่งช้อนก็พอลองดู ประมาณขนาดนี้ <coughs> เราตำให้ละเอียดแต่จริงๆที่ร้านผมมันจะใช้เครื่องปั่นนะปั่นให้ละเอียดเลยแต่ที่บ้านบางคนไม่ <coughs> ขอโทษครับ แต่ที่บ้านไม่มีเครื่องปั่นตำเอาก็ได้ตำแบบนี้ แล้วจะมีข่าตรงนี้ข่าแก่ เนี่ยใช้ประมาณสักหัวหนึ่งขนาดนี้พอ หรือจะใช้แค่นี้ก็ได้ครับผมทุบเลย ทุบไปเลย หย่อนไปในหม้อ ครับผมหย่อนไปในหม้อ เดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อน ไฟติดยัง กดให้เดือดเลยนะไฟติดแล้วนะ กดให้เดือดเลยกดให้ร้อนเลยยิ่งละเอียดเท่าไหร่ความหอมก็ยิ่งจะหอมนะเพื่อนๆอย่าไปทุบใส่อย่างเงี้ย ผมว่าตำ <coughs> อย่างเงี้ย เนี่ยตำแบบเนี้ยใส่ไปเลยเทลงไปเลย หอมแล้วเนี่ย ผมจะใส่ทางนี้ไปแล้วทีนี้ เวลาปรุงน้ำซุป ทำเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นไก่ตุ๋นเป็ดตุ๋นผมทำง่ายๆทำแค่นี้นะทำไม่ยากแล้วทีนี้จะใส่หมูเห็ดเป็ดไก่อะไรก็ว่าไป แต่ของผมนะวันนี้ผมจะทำเนื้อให้เพื่อนๆดู อยากกินเนื้อผมเลยใช้เนื้อ3ชั้นที่แบ่งมาจากหลังร้านแหละก่อนจะต้มเนี่ยผมใช้เนื้อผืนนี้ผืน3ชั้นมันจะทำให้น้ำซุปหอมหวาน ครับผมน้ำยังไม่เดือดนะ ยังไม่เดือดนะผมเพิ่งเสียบปลั๊ก ผมไม่ต้องให้เดือดแล้วผมทำเลยผมต้มเลย ผมไม่รอแล้วผมใส่ไปเลย แฟบมาใส่ไปเลย อย่างนี้ก็ได้กลิ่นคาวไม่มีขอให้สุกไม่มี โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ต้มไปได้สักพักหนึ่งแล้วผมก็จะมาเปิดดู หอมมากเลย กลิ่นเตะจมูกเลยแต่หอมหอมหอมจริงๆครับ แล้วทีนี้พอต้ม พอเนื้อมันตึงๆผมก็จะเอาขึ้นมาหั่น ลองทำดูเพื่อนๆที่ได้ซอสแล้วก็ได้เครื่องเทศตามไปเนี่ยลองทำดู ทำไม่ยาก เนื้อสามชั้นเพื่อนเนี่ยที่ผมแนะนำให้จะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะใช้เนื้อสามชั้นต้มเนี่ยน้ำซุปมันจะหอมมันจะหวานเนี่ยมันจะออกมาอย่างเงี้ยน้ำตัวนี้ทำให้น้ำซุปอร่อยนะ ผมก็จะหั่นเป็นชิ้นขนาดนี้ ชิ้นพอคำ พอหั่นเป็นชิ้นๆเสร็จอย่างเงี้ยนะ ผมก็จะไปตุ๋นต่อตุ๋นหม้อเก่าเราเนี่ยแหละ ครับ ใส่ลงไปเลย แล้วทีนี้ เราก็จะต้มไปเรื่อยๆต้มไปเรื่อยๆตุ๋นไปเรื่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่า เนื้อมันจะนุ่มนะเพื่อนๆจนกว่าที่เราจะพอใจแล้วง่ายๆจนกว่าที่เราจะพอใจ เราตักมาชิมดูครับผมถ้ามันเค็มเราก็เติมน้ำเปล่าเข้าไป ถ้าอยากให้หอมก็ปั่นรากผักชีกระเทียมเติมเข้าไปอีกมันจะได้รสชาติมันจะกลับมาเหมือนเก่าเหมือนเดิมนะเอ๊ะซอสตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างคุณเต๋ามันทำได้ทั้งแพะทั้งแกะทั้งหมูทั้งเป็ดทั้งไก่ทำได้หมด ครับไม่ใช่ว่าซอสตัวนี้ทำเนื้ออย่างเดียวไม่ใช่ครับก็เหมือนซอสในบ้านนั่นแหละ แต่มันทุกอย่างมันรวมกันอยู่ในนี้หมดแล้วมันเป็นซอสสำเร็จแล้วง่ายง่ายสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะทำกินทำเองกินที่บ้าน เป็นโควิดไม่อยากออกมาข้างนอกลองซื้อเข้าไปดูจบเลยครับ มีขวดเล็กมีไซส์เล็กมี2ไซส์ตอนนี้มี2ไซส์อยู่ที่ร้าน ครับตัวนี้เอาไปผัดกะเพราก็อร่อยมันตัวเดียวกันแหละผมแบ่งเป็นบางคนอยากได้นิดเดียวก็คือตัวนี้เอาไปผัดกะเพราได้เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำผัดกะเพราให้ดูผัดกะเพราบอกตรงทีเด็ดร้านค้าใช้กันเยอะครับตอนนี้ใช้เยอะไม่ต้องมานั่งใส่น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว รสดีชูรสน้ำตาลกรวดน้ำตาลปงน้ำตาลปี๊บเราไม่ต้องไปใส่แล้วใส่แค่นี้จบ จริงๆลองทำดูเพื่อนๆได้ของมาแล้วนะผมจะแถมเครื่องเทศให้แถมเครื่องเทศให้ ผมไม่ได้แถมให้ตลอดนะครับ <laughs> ไม่ได้แถมให้ตลอดนะผมจะมีช่วงก่อนปีใหม่นะผมจะแถมให้ใครสั่งมาก่อนผมแถมให้เลยเอาไปทำดูนะเอาไปทำดูเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับลองหัดทำดูเพื่อนๆที่กำลังจะขายก๋วยเตี๋ยวทำแล้วทำอีกฝึกแล้วฝึกอีกลองดูลองซอสตัวนี้ดูลองเครื่องเทศแบบนี้ดู โอเคว่างๆลองทำกินดูนะครับได้ซอสไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ จบ